สวัสดีครับพ่อน้องอิมมาแล้วครับ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผมพ่อน้องอิมนะครับ ก็วันนี้เข้าสวนมะม่วงอีกตามเคยนะครับเพื่อนๆก็ มาดูดอกนะฮะก็ดอกช่วงนี้นะครับผม ก็ ระยะติดเม็ดนะครับ ก็มันจะมีดอกที่ มัน ไม่ได้ผสมเกสรนะฮะมันจะตกค้างที่ช่อนะครับผม วันนี้พ่อน้องอิมก็มาทำการ เขย่านะครับผมเขย่าดอกนะครับ เดี๋ยวตามพ่อน้องอิมไปเขย่าดอกมะม่วงกันนะครับผมกันครับ นี่ครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าจะมี เม็ดนะครับ มะม่วงนะครับผมเริ่มติดผลให้เห็นแล้วนะครับ ส่วน ดอกนะครับที่ไม่ได้ทำการผสมนะครับผม มันจะทำให้ เวลาฝนตกมานะครับ เชื้อรานะครับผม โรคเชื้อรามันจะตามมานะครับผม ก็วิธีการแก้ไขของ สวนพระน้ำอิมเองนะครับผมเราจะทำการเขย่านะครับ เพื่อนๆ พระน้ำอิมก็ทำการเขย่านะครับ ดอกนะครับที่ไม่ได้ผสมเกสรมันก็จะหลุดร่วงนะครับ แล้วมันก็จะเหลือ นี่ครับเพื่อนๆ จะเหลือเห็นเม็ดนะครับเม็ด มะม่วงนะครับผม อันนี้ง่ายๆครับผมเป็นขั้นตอนง่ายๆนะครับผมที่ ป้องกันเชื้อราในอีกระดับหนึ่งนะครับผมไม่ให้เชื้อรามารบกวนนะครับ คราวนี้ก็จะเห็นเม็ดมะม่วงนะครับผม นะครับเพื่อนๆ คราวนี้ เราก็จะได้ดูแลรักษาง่ายครับแล้วก็ผิวสวยครับผม ครับตอนนี้ก็ยาอ้นนะครับก็ทำการนะครับใช้ไม้นะครับผมแล้วก็ผูกด้วยตะขอนะครับ เพื่อจะเกาะกิ่งแล้วก็เขย่าแบบนี้ครับผม ก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่า เม็ดผลที่มันจะหลุดร่วงนะครับ เพราะว่าเราจะเขย่าไม่แรงครับ แค่ให้ ดอกที่มันตกค้างช่อนะครับ มันได้หลุดร่วงนะครับผม นี่เป็นวิธีง่ายๆนะครับที่ป้องกัน เชื้อรามารบกวนนะครับผม ที่สวนมะม่วงพ่อน้องอิมนะครับ
แล้วไม่เป็นไร
นี่ครับเพื่อนๆ เขย่าครับเขย่า ก็เหมือนเรา ไม่ได้สระผมมาหลายวันนะครับพอสระผมแล้วคราวนี้มันก็จะโล่งครับผม
มีหลายอัน
<laughs> ครับ ก็เราจะทำการเขย่า นะครับทุกต้นนะครับผม ที่มันมีดอกนะครับที่มันไม่ได้ผสมเกสรนะดอกตกค้างนะครับเยอะๆนะครับ เพราะช่วงนี้ก็ ยังเอาแน่เอานอนกับ ฟ้าฝนไม่ได้นะครับเผื่อถ้าฝนตกยามใดนะครับผม ก็จะไม่ได้เป็นผลเสียหายกับลูกมะม่วงนะครับ ลูกมะม่วงเราจะได้ สวยๆนะครับผม ก็จะได้ให้พี่น้อง ได้รับประทานนะครับมะม่วงลูกสวยๆนะครับผม ครับนี่ก็ จะเกาะที่กิ่งนะครับผม จะเกาะที่กิ่งแล้วก็เขย่า ไม่ได้เขย่าแรงนะครับครับเขย่า ครับดอกจะ หลุดร่วงลงพื้นนะครับผม นะครับ วิธีหนึ่งนะครับ ที่สวนของพนมอิมเองนะครับผมใช้อยู่ประจำนะครับสูตรนี้ครับผมใช้ได้ผลนะครับ
สวย
ครับรับรองครับ ผิวมะม่วงออกมาสวยแน่นอนนะครับเพื่อนๆ ส่วนต้นนี้เป็นมะม่วงฟ้าลั่นนะครับเพื่อนๆนี่คือทำการเขย่าออกมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหม โอเค ก็จะเหลือแต่เม็ดนะครับ เม็ดมะม่วงนะครับ ติดผลนะครับผมเล็กๆนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับ แบบนี้ฝนมาก็ไม่กลัวครับ ผิวสวยแน่นอนนะครับเพื่อนๆ ผิวสวยแน่นอนนะครับ ก็ที่เห็นควันไฟอยู่ตรงนั้นนะครับผม นี่ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ก็ จะทำการนะครับ ขับไล่แมลงนะครับผม แล้วก็ เป็นการที่ทำให้มะม่วงนะครับผม ติดผลดกครับนี่คือสูตรลับเหมือนกันนะครับผม
สวยแท้สวยแท้ ตัว
ก็วิธีการ ก่อไฟนะครับเราก็ จะใช้ กิ่งมะม่วงที่เราตัดแต่งไว้นะครับผม ที่ วางไว้โคนต้นนะครับเราก็มาก่อแล้วก็ เราจะเซาะกิ่งใบมะม่วงนะครับ ที่อยู่ตามบริเวณต้นนะครับมาก่อสุมนะครับผม เพื่อให้เกิดควันนะครับ เรา จะเน้นควันนะครับผมเพื่อขับไล่แมลง ที่ไม่ต้องการนะครับผมที่มารบกวนพวกช่อดอกมะม่วงนะครับ ส่วนแมลงภู่ผึ้ง ตอนนี้นะครับผม ก็คือเขาผสมเกสรติดเมล็ด ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่น่าห่วงอะไรครับผม ก็เป็นทิปเล็กๆน้อยๆนะครับผมในการดูแลสวนมะม่วงนะครับ ของ พ่อน้อยอิมอิมเองนะครับผม เดี๋ยวพ่อน้อยอิมพามาดูนี่ครับ นี่คือ นะครับ ระยะติดผลอ่อนแล้วครับผมตอนนี้ นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ตอนนี้ทำการได้เขย่าไปแล้วครับ ลูกผลออกมานะครับ ก็จะสวยผิวใสครับ นี่ครับเพื่อนๆระยะ ตอนนี้ก็ จะทำการดูแลนะครับผม ฉีดพ่นยาอาทิตย์ละครั้งนะครับถ้าฝนไม่กวนนะครับผม สังเกตนะครับเพื่อนๆพุ่มไม่ค่อยสูงนะครับ ต้นนี้ก็จะอยู่ราวๆ2 เมตรนะครับ2 เมตร ตอนนี้เป็นเวลานะครับผมช่วงเย็นๆแล้วครับ ก็มาเข้าสวนนะครับผม มาอัปเดตที่สวนมะม่วงนะครับ มาดูช่อดอก เผื่อมี พวกโรคแมลงนะครับเราจะได้ป้องกันและรักษาได้ทันนะครับผม ครับเพื่อนๆถ้าช่อดอกไหนครับยัง เขียวๆสดๆแบบนี้นะครับคือ ดอกยัง ไม่โรยนะครับผมก็ไม่ต้องทำการเขย่านะครับ รอให้เขาติดเม็ดแล้วก็แข็งแรงนะครับผม ให้ติดเม็ดแข็งแรงดีๆนะครับ ส่วนเราจะเขย่าเฉพาะดอกโรยๆนะครับผมเดี๋ยวพ่อน้องอิมพาไปดูนะครับ แบบนี้ยังรอก่อนนะครับผมให้เขาติดเม็ดดีๆก่อนนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ก็ จะสังเกตเห็นได้นะครับเพื่อนๆจะมีดอกนะครับที่เราไม่ต้องการนะครับ ที่เขาทำการจะร่วงโรยแล้วนะครับ ก็อันนี้คือระยะติด ผลแล้วนะครับ ก็เราจะทำการนะครับผมเขย่านะครับเขย่า แบบนี้ครับ ส่วน ดอกไหนที่มันเริ่มเหี่ยว นะครับ หลุดโรยลงไปนะครับ สังเกตนะครับ ก็สังเกตว่าเราจะเห็นเม็ดชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆว่า เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าอันนี้ช่อนี้จะติดแล้วครับ1 เม็ดนะครับ แล้วก็ที่เหลือเราจะทำการเขย่านะครับ โอเค นี่ครับ ก็เหมือนเราทำความสะอาดนะครับผม ต้นมะม่วงจะได้โล่งนะครับ ก็หลุดบ้างไม่หลุดบ้างนะครับผม ก็ถือว่า ดีกว่าไม่เขย่านะครับ สังเกตนะครับเพื่อนๆ อีกหน่อยลูกเขาก็จะโตนะครับ แล้วก็จะไม่มี ไอ้พวกไอ้ช่อดอกมารบกวนนะครับ ใกล้ๆก็ผิวเขาจะสวยนะครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้พ่อน้องอิมเองก็อยู่ใต้ต้นมะม่วงนะครับ ก็ จากที่เราจะเขย่าบริเวณช่อดอกแล้วนะครับเราก็มาอยู่ที่ใต้ต้นนะครับ เพื่อที่จะเขย่ากิ่งนะครับผมจับที่กิ่งนะครับ แล้วก็ค่อยๆเขย่านะครับผมเพื่อนๆ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับเพื่อนๆ คือช่อดอกที่เขาเริ่มเหี่ยวนะครับ ก็หลุดแน่นอนนะครับไอ้ที่ว่าสดๆเขียวๆอยู่ก็ยังติดค้างอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็คือเราจะทำแบบนี้นะครับวนไปนะครับ ช่วงระยะติดเม็ดนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆ ครับ ควันที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือการ ก่อไฟนะครับไล่แมลงนะครับ พวกแมลงตัวร้ายที่จะมารบกวนช่อดอกมะม่วงนะครับผมเราก็ทำการ ก่อไฟไล่นะครับ เราจะจุดให้ทั่วสวนนะครับ จุดให้ทั่วสวนเลยนะครับ เป็นวิธีนะครับภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับผม ก็ช่วยได้ ในอีกหนึ่งสเต็ปหนึ่งระดับนะครับ เพื่อนๆ ตอนนี้อบอวลไปด้วย หมอกควันนะครับ ครับเพื่อนๆก็มาเขย่ากันต่อนะครับ ง่ายๆครับจับ ที่ช่อค่อยๆเขย่านะครับผม แบบนี้นะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆ เห็นเม็ดชัดเจนนะครับ ทำแบบนี้นะครับ ไปให้ทั่วๆต้นนะครับผม หรือว่าจะเขย่าที่ใต้ต้น ก็ได้นะครับ ครับเพื่อนๆนี่ก็เป็น เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการดูแลสวนมะม่วงนะครับผม ในการทำมะม่วงนอกฤดูนะครับ ยังไงก็ ฝากเพื่อนๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้ช่องพนมอิม Channel ด้วยนะครับ <laughs> เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปในต่อๆไปนะครับผม สำหรับวันนี้พนมอิมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ